ปรากฏว่าเป็นไม้ท่อนประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ท่อนนะครับนะครับ จึงดำเนินการทำบันทึกจับกุมและจะส่ง ศุลกากรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับผม
เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยเราหยิบขึ้นมาเนี่ย อย่างนี้ก็ ห้าโล ห้าโลชิ้นนี้ก็มูลค่าประมาณหมื่นหนึ่ง เนี่ย ห้าโล
หนัก
หนักหนักหนักดูเล็กๆแต่หนักเหมือนเหล็กนะครับ อ่าหนักเหมือนเหล็กลองยกดู ไม้จะเป็นแก่นทั้งหมดเลย
ส่วนมากเป็นรากเหง้าของมันนะครับเขาเอามา
อ่าเป็นแก่น และไม้เนี่ยมันฝังดินอยู่อยู่นานนะครับจน จนพวกกระพี้พวกเปลือกออกหมดละเหลือแต่แก่นแท้ๆ ซึ่งไม้อย่างเงี้ย หายาก
ลากลากของเขา
ส่วนมากรากของมัน
ครับเป็นราก
ที่ที่เขาจะไปขุดเอาเนี่ย
อันนี้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับทั้งหมดทั้งหมดเลยครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ก็เขาคิดจะชิ้นละ ชิ้นละสี่พัน สี่สี่สิบหก
ครับ
นะ นะมูลค่าประมาณนั้น
ได้ได้
ครับผม
นะเอาชิ้นละ
คิดน้อย
เอาชิ้นละสี่พันอ่ะ
อ่า
สี่สี่สี่สิบหก ล้านหก ล้าน ประมาณล้าน จริงๆก็หนักกว่านั้น
ครับ
เพราะอย่างไอ้ชิ้นเนี้ย
ครับ
เป็นหมื่น เพราะมันหนักเป็นร้อยโล
มูลค่าเสียหายของทางป่าไม้นี่
ครับ
จะ ลูกบาทอยู่ละ
ห้าแสน
ห้าห้าแสน
ห้าแสนลูกบาทละห้า
แปรรูป
คือคือคือผมอยากจะเรียนว่าเมื่อก่อนเวลาเราควบคุมไม้เราก็คิดเป็นลูกบาศก์ เพราะว่าเราคิดถึงการครอบครอง เป็นลูกบาศก์เมตรแต่ราคาไม้ไม้อย่างเงี้ย เขาเป็นกิโลแล้ว เขาขายเป็นกิโลแล้วไม่ได้ขายกันเป็นเป็นเหมือนไม้สัก
ครับ
ไม้ไม้ มะค่า
ครับ
ไม้อะไรต่างที่คิดกันประมาณเป็นลูกบาศก์พวกนี้ต้องประมาณเป็นโล อันใหม่เนี่ยผมจริงๆผมอยากให้สรุปเป็นโลด้วยซ้ำไป
ครับ
หมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่โล มากกว่าที่กี่ลูกบาศก์ เข้าใจไหมแล้วเขามีโค้ดเขาหมดเลย
โอ้
เป็นของเจ้าของใคร
โอ้
อ่านี่ บี บี อ่ามีโค้ดอยู่ เนี่ยหนังสืออันเนี้ย ฝั่งนั้นเขามาดูดิมีโค้ดไหม อ่า
มันจะมี
ตอบเจ้าของไว้
D D D Y หรืออะไรแบบ
ครับ อ่า ใส่กว้างๆเข้าไป อย่างนี้ก็คือก็คือคงฝังอยู่ในดินนานละ โอเคเดี๋ยวเชิญเชิญ สนเรือทั้งหมดมา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อย เรากำลังคนหมอเรือแล้ว นะครับ นับมิตร
ครับ
ไปไปหาป่าไม้ไม่มีอะไร แต่เงา
เดิม ไม่ใช่ งานนี้เราก็มันก็ต้องขายในประเทศนี้
ให้อยู่ในป่าป่าที่มันทึบๆเนี่ยมันโตเร็วมากพี่
เออ เออแต่แต่มันก็ไม้เนื้อแข็งนะไม่ความจริงมันต้อง
แต่พวกนี้มันต้องอยู่ในป่าทึบถ้าป่าทึบมันจะโตเร็วมากเพราะมันจะแข่งมันจะแข่งกับต้นอื่น เนี่ยไปดูป่าที่ศรีสะเกษอะพี่ ภูสิงห์อะ
อืม
เยอะมากโอ้โตเร็วครับ
เหรอ
พยุงเยอะมาก มันจะแข่งขันกับต้นอื่นไงมันจะโตเร็วแต่
มันมันมันจะ
ครับถ้าเอาไปปลูกเดียวๆในในสวนนะเดียวๆนะโอ้โตช้ายิ่งหายเนี่ยผมปลูกไว้ในสวนน่ะ โตช้ามาก
อ่าผมปลูกไว้พันนา
มัน เออมันไม่แข่งกับใครไง
เป็นสิบปีเลยยังต้นมันเล็กอยู่เท่านี้ยังไม่เท่านี้